ไปตาลี่สิเข้าไปใน ปากพญานาคได้ป่ะเนี่ย ไปลุยเลย โซนเล่าขานตำนานนี่
เล่าขานตำนาน
สิเป็นเรื่องราวต่างๆเล่าขานตำนานรากแห่งความเสื่อ สถิตในศรัทธา ปฐมกาลมหานาทีจารีตและวิถีชีววิทยาพญานาค โอ้
ออกไปก็ได้
นี่แหละขั้นตามสตอรี่กันหนึ่งสองสามเป็นเรื่องเล่านิทานกล่อม เว้าเรื่องเล่าให้ฟังว่าความเป็นไปเป็นมา
มาจากจังไหนพญานาค
ของพญานาคมาจากจังไหนแมน อ้าว นี่คือผู้ใดสนใจก็มีเรื่องเล่าให้อ่านเนาะ
ลากแห่งความ
ให้อ้าวเข้าไปโซนที่สองรากแห่งความเสื่อ อ๋อมันสิแบ่งเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับโอ้
เนาะ
พญานาคเย็นเนาะ อ่าเห็นป่ะ พญานาคนี่เย็นดี ความเสื่อความเป็นไปเป็นมาของพญานาคว่าจังไหนเห็นบ่ เขามีภาพ เขียนให้นี่นำได้น่ะ เห็นบ่
พญา
ความเป็นไปเป็นมาของพญานาค ก็สิมีเรื่องเล่ามีข้อมูลให้อ่านตำนานของงูนั่นงูนี่มาต่างๆอ่า
อืม
ครับอ่า เขาแบ่งเป็นโซนเป็นโซนโซนที่สาม สถิตในศรัทธานี่ นาคในคติของพุทธมันมีมาจากไหนมีในนิยายนิทานมาจากไหนนี่ มันเป็นเรื่องเล่าตั้งแต่สมัย
เออ
เก่าสมัยพุทธกาลพญานาคเขามาเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์
พระปางเดียว
ในเรื่องเล่านิทานจังไหนนี่เป็นความเป็นไปเป็นมาเออ เห็นบ่เรื่องเล่ามาตั้งแต่สมัยนิทานในรุ่น เก่าก่อนสมัยตั้งแต่พระพุทธเจ้าเห็นบ่ มีเรื่องนาค
ปางนาค
อ่า
ปก
อ่า
ไปลังกา
ปางนาคปลกเห็นบ่มันสิมีเกี่ยวกับเรื่องของนาคเรื่องของหยังเขามาในนิทานนิยาย
แม่น
พระพุทธองค์ปราบนาคเห็นบ่นี่ก็มีเรื่องเล่าเขามา
ไม่ไม่
นาคอยากเกิดเป็นมนุษย์จังซี่ก็เป็นเรื่องเล่าเขามา
ไม่
เอออันนี้มีภาพแสงสีเสียง ให้
พญานาคใน
อืม
ทิถาปัตย
พญานาคในสถาปัตยกรรม อ่า นี่เด้คนก็มาเฮ็ดสิมเห็นบ่เฮ็ดสิมเฮ็ดโบสถ์เขาก็เอารูปปั้นพญานาคเขามาประกอบเรื่องเล่านำ โอ้นี่เด้ นี่เป็นปากพญานาค